สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผมเฮียจอในช่องจอโซโล่สล็อตก่อนเพื่อนรับชมคลิปเพื่อนก็กดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้เราเล่นเกม Safari Wilds เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับก็สักพักแล้วแหละแต่ก็มาจัดนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาเล่นทุน 20,000 นะก็จะเล่น bet 100นะครับซื้อ feature เหรอ 7,500 เหรอเพื่อนเอาเลยไหม คือมันเป็นคนจริงอยู่แล้วครับคนแบบแน่นอนนะ แล้วก็คนสุดคนหนึ่งครับซื้อไปเลยครับไม่ต้องคิดมากครับ คิดไม่ต้องคิดมากไปไม่ต้องไปคิดวุ่นวายเฮ้ยมาเพื่อนมา Scatter ต่อไปลุยไม่ต้องไปร้องเพลงแล้วเสียเวลา ดูกันนะครับเกม Safari Wilds มันจะแตกให้สุดแค่ไหนกับการซื้อ Free Spin ให้12หมุนนะครับขอสิงโตแบบคำรามแบบ มาเลยอะคำรามเลยอะ คือแบบ ของมันต้องมีอะนะ ของมันต้องโดนเพื่อนครับ เดี๋ยวมันมีโดนครับ ลูกเคมาครับแตกเป็นวายครับแถวแรกไม่มี โอ้โฮเคไม่มาวะแถวแรกอะเพื่อน10มา J ต่อเนื่อง โอ้โฮ เฮ้ยเพื่อนเจ็บ ทำไมมันจุกแบบนี้วะ โอเค โอ้โฮอยากปิดคลิปหนีเลยว่ะแม่งอายจัดโอ้โฮแบบทำคลิปแล้วทำไมดูมันแตกเนี่ยเพื่อนมันน่าเกลียดนี่คนอื่นเห็นไหมเนี่ยฮะ โอ้โฮแล้วคนเห็นเป็นร้อย โคตรเค็ม อายเขาบ้างดิดูมึงแตกดิเพื่อน แล้วทำคลิปด้วยอยู่เนี่ย โอ้โฮหนักเลยทีนี้ไม่อยากดูแล้วอะ แม่ง20,000โอ้โฮ15,000หายวับ ง่ายๆแค่ปลายนิ้ว แม่งหายจริง โอ้โฮแม่งเครียดเลยเครียดเลยแบบนี้เครียดเลยเพื่อนเครียดแล้วเครียดแล้วแบบนี้เครียดแล้ว Zebra เพื่อน Zebra ขอ Zebra ได้ไหม Zebra ที่แปลว่าม้าลายอะเพื่อนโอ้ไม่ลง240โอ้โฮอีกทีหนึ่งนี่ Triple Kill เลยนะเพื่อนนะ โอ๊ยเครียดเลยว่ะ แม่ง อุ๊ย เฮ้ยแตกนอกเหมือนจะดี สิงโตมาดิคำรามมึง <chuckles> โอ้โฮ รู้งี้ปั่นนอกดีกว่า ซื้อ free spin โคตรเกลือนี่ปั่นนอกนะเพื่อนนะ โอ้โฮ ที่ผมได้มาเนี่ย โอ้โฮ แม่ง อย่างงี้ก็มีเว้ยใน free spin แม่งหลุดยับอะ โอ้โฮ พอแตกนอกนี่คือทบต้นทบดอกอะ เออ ทุนที่ 20,000 ได้กำไรเลยครับช็อตนี้ช็อตเดียว โอ้โฮ mega win มาที่ 25,000 ครับเพื่อนครับ อันนี้คือแต่การแตกนอกนะ อื้อฮือ ใจนี่อยากซื้อ free spin อีกสักรอบเลยว่ะแบบแม่ง แต่เราได้กำไรมา 10,000 แล้ว ไปเลิก ๆ นะ ไม่เล่น ไม่เล่น <chuckles> เจอกันใหม่ดีกว่าในคลิปหน้าด้วยครับ โอ้โฮ นี่ไง นี่คือการแตกนอกนะครับ 25,000 780 นะครับ ซื้อ free spin แตก 250 <chuckles> แม่งหนังชีวิตจัดอะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครชอบคลิปฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องนะครับ อยากเห็นผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน กำไร 10,000 ออก เลิก บ๊ายบาย จุ๊บ